ครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องของการทำบันทึกหลังสอนนะครับสำหรับของอาจารย์หลายๆท่านนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องทำกันอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อเราทำออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เรา จะต้องปริ้นเพื่อนำเสนอ ของฝ่ายบริหารนะครับเราจะต้อง ทำในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็จะต้องปริ้นตรงไหนเนี่ยออกมานะครับวันนี้มาดูกันครับ เมื่อได้ทำการบันทึก การสอนนะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับก็จะมีขีดสถานะนะครับขึ้นมาเป็นสองขีดในแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะให้ครูผู้สอนเนี่ยเข้าไปนะครับตรงเช็คชื่ออีกหนึ่งครั้ง นะครับเพื่อที่ต้องการจะพิมพ์ในส่วนของบันทึกหลังสอนเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็คลิกที่บันทึกหลังสอนนะครับ ทีนี้ในบันทึกหลังสอนนะครับเวลาเรา เข้าไปบันทึกหลังสอนเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าจะต้องระบุในส่วนของหัวข้อเนื้อหาสาระนะครับที่ใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยซะก่อนนะครับนะตรงนี้ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้เลือกว่าในการสอนเนี่ยนะครับของวันนั้นเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่เราทำอย่างเช่นครูเนี่ยได้แนะนำวัตถุประสงค์ให้กับเด็กหรือเปล่านะครับมีใบงานไหมหรือว่ามีเรื่องของการสาธิตการทดลองอะไรต่างๆตรงนี้หรือเปล่า นะครับในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือก นะครับหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเนี่ยได้นะครับ นะหรือไม่ก็ถ้าเป็นอื่นๆก็ให้ระบุนะครับในช่องนี้ ในส่วนของสื่อในการเรียนรู้นะครับก็เราสามารถที่จะเลือกนะครับว่าเราเนี่ยนะครับจะใช้สื่อประเภทอะไรนะครับแล้วก็ให้ระบุรายละเอียดลงไปอีกนิดนึงนะครับว่าอ่ะอย่างใบความรู้นะครับก็จะเป็น เรื่องเทคนิคการเขียนแบบนะครับอันนี้คือใบงานใบความรู้ นะครับแล้วก็ ส่วนของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับเรา ในกรณีนี้นะครับก็จะใช้คอมพิวเตอร์ในการสาธิต นะครับเราก็สามารถจะใช้ในเรื่องของตรงนี้นะครับเข้าไปร่วมด้วยนะครับ ปัญหาอุปสรรคมีหรือไม่นะครับถ้ามีเราก็ใส่รายละเอียดตรงนี้ลงไปอีกนิดหน่อย นะครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยนะครับจะได้ใช้นะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับที่จะใช้ ไปสู่เรื่องของการดำเนินการ วิจัย อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ หลังจากที่นะครับอย่างครูผู้สอนเนี่ยได้สอนแล้วก็ใช้แผนในการจัดการเรียนรู้นะครับของหน่วยเนี้ยเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับก็ ต้อง บันทึกในส่วนของตรงนี้ลงไปอีกนิดหน่อยก็ดีนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าผลในการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ นะครับเนี่ยออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ผลที่นักเรียนได้รับเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวทางการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้เนี่ยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย เราจะพัฒนาไปในทิศทางไหนอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับเผื่อเวลาในปีการศึกษาหน้านะครับ เราก็สามารถที่จะทำบันทึกเรื่องของขอปรับนะครับ แผนการจัดการเรียนรู้นะครับ เราก็จะได้มีข้อมูลในส่วนของตรงนี้นะครับ ไปใช้ประกอบได้ นะครับ ส่วนของไฟล์เอกสารนะครับ ตรงนี้ นะก็สามารถที่จะแนบไฟล์ได้ เช่น สมมติว่าครูผู้สอนเนี่ยนะครับ มีไฟล์ที่เป็นภาพการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็สามารถจะแนบในส่วนของตรงนี้ลงไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ในส่วนตรง ครูผู้สอน นะครับ ถ้าครูผู้สอนท่านใดนะครับที่ สอนเนี่ยมากกว่าหนึ่งห้องขึ้นไป นะครับ นะ ให้ทำการนะครับ ให้ทำการ บันทึกหลังสอนนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องคลิกในส่วนของปุ่มนี้ นะครับ ในห้องที่หนึ่งห้องที่สองเนี่ยให้เรียบร้อยก่อน แต่เมื่อมาถึงห้องสุดท้าย นะครับ หลังจากที่เราเช็คชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ย้ำนะครับ หลังจากที่เราทำการเช็คชื่อต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เมื่อมาถึงห้องสุดท้ายนะครับ ที่เราเช็คชื่อ นะครับ ให้เราทำการ คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ เพื่อเป็นการคัดลอกบันทึกหลังสอนตรงนี้นะครับ นะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ทำการบันทึกข้อมูล นะครับ เอกสารนะครับ ข้อมูลข้อความอะไรต่างๆนะครับ ที่เราเขียนลงไปของตรงนี้ทั้งหมด นะครับ ก็จะไปปรากฏ ในส่วนของเนื้อหานะครับ หรือว่าในห้องที่เราสอนในสัปดาห์นั้นๆนะครับ ในส่วนของห้องอื่นนะครับ เช่นห้องหนึ่งห้องสองห้องสามนะครับ มันก็จะไปปรากฏตรงนั้นเนี่ยได้หมดเลย นะครับ หลังจากที่เราทำการบันทึก ข้อมูลต่างๆ ตรงนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เมื่อ ผู้สอนนะครับต้องการจะปริ้นบันทึกหลังสอนออกมานะครับ ก็ ให้เข้ามาเลือกว่าเรานะครับจะเข้าไปปริ้นนะครับ ในส่วนของ สัปดาห์ที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับนะในรายวิชาอะไรนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ให้เข้าไปคลิกที่ตรงคำว่าเช็คชื่อเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาหาคำว่าบันทึกหลังสอน นะครับ ในส่วนของบันทึกหลังสอนนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาล่างสุด นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้ทำการเลือกที่เป็นการส่งออกข้อมูลบันทึกหลังสอนแบบทั้งหมด นะครับ นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็สั่งเซฟนะครับในปลายทางที่เราต้องการว่าจะให้ไปในทิศทางไหนทางไหนนะครับ ก็สั่งเซฟไป บางกรณีนะครับจะขึ้นข้อความ นะครับนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับนะข้อมูลเนี่ยนะครับของการดาวน์โหลดเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันไม่ปลอดภัยต้องการจะบล็อกไหม นะในกรณีของเราเนี่ยเราต้องการจะเซฟไว้เราก็กดคำว่าเก็บไว้ นะครับ จากนั้นเนี่ยระบบก็จะดาวน์โหลดเนี่ยตรงนี้ออกมาให้เรา นะครับ เราก็สามารถที่จะ ดึงข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ Word ของตรงนี้ นะครับนะขึ้นมาได้นะครับนะ ในส่วนของไฟล์ Word นะครับ ก็จะอยู่ในหน้าตารูปแบบของแบบนี้ นะครับ จะเห็นว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ เป็นการสรุป นะครับ แต่ละสัปดาห์เนี่ยออกมาให้เราเลยนะครับ ในรายวิชาที่เราสอนวิชาอะไรนะครับ แล้วก็สอนห้องอะไร นะครับ ก็จะสรุปออกมานะครับ ให้ทุกสัปดาห์นะครับ เช่นสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ เราสอนเรื่องนี้ นะครับ สัปดาห์ที่สองนะครับ เรื่องอะไร สัปดาห์ที่สามที่สี่นะครับนะไปจนถึงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการบันทึกหลังสอนของส่วนนี้ออกมาทั้งหมด นะครับ สัปดาห์ที่เก้า สัปดาห์ที่แปดนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของลายเซ็นนะครับ ตรงนี้ออกมานะครับ เพื่อจะนำเสนอ ทั้งในส่วนของหัวหน้าแผนก รองผู้อำนวยการ แล้วก็ผู้อำนวยการตามลำดับขั้นนะครับ ในกรณีที่มีสอนหลายห้อง นะครับ ในวิชาเดียวกัน นะครับ เราก็จะต้องเข้าไปแล้วก็ไปทำการดาวน์โหลดบันทึกหลังสอนของตรงนี้ออกมาทุกห้อง โดยที่นะครับย้ำนะครับว่าจะต้อง ทำการคลิกเลือกส่งออกแบบทั้งหมดเท่านั้น นะครับ ให้ส่งออกแบบทั้งหมดเท่านั้น นะครับ นะเมื่อเราส่งออกมาแล้วเนี่ยนะครับนะส่วนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือในส่วนของ ชื่อ ห้องเรียนนะครับว่าเป็นระดับชั้นไหน นะครับ ห้องอะไรนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ถ้าสอนคนละวัน ก็ในส่วนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วย นะครับ อันนี้คือในกรณีที่ มีการสอนวิชาเดียวกันนะครับ แต่หลายชั้นเรียนนะครับ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้